อืมแจ็ค
อะไรอ่ะ
เหม็นมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เหม็น
อาบน้ำแปรงฟันบ้างนะ
เวอร์แล้วเวอร์แล้ว
นี้เป็นคู่จิ้นกับเราไม่ได้เลยอ่ะเราว่าไม่ work นี่ดีกว่าคู่จิ้นคู่นี้จาก Love Sick The Series วันนี้เขามากันหมดเลยมีน้องๆมาด้วยคือน้องๆจาก
แล้วฟิน
Love Sick The Series Freshie Camp แล้วก็กัปตันกับไว้ก็มาด้วย
เดี๋ยวกัปตันกับไว้จะให้จูบปากกัน
เอ้ยเบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อยอย่าเพิ่งไปบอกเขาสิ เดี๋ยววันนี้ขอต้อนรับน้องๆจาก Love Sick The Series Freshie Camp ค่ะ
เย้ คืออะไรคืออะไรคุณสองคนนี่คืออะไร
เดี๋ยวก่อน
นักแสดง
เมื่อกี้เข้าใจ แต่สองคนเนี้ยไม่เข้าใจเลย
คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ
ไม่ บอสโอเคตัดผมดูเป็นเด็กอยู่ แต่พี่ย่าเหมือนเดินไปที่บางแคอะไร
พี่ย่าเหมือนแบบเดินแบบสมัยหนังสือไว้น่ารัก
เออ
Love Sick
ไม่มีใครเคยจ้างมานานแล้ว
Love Sick บางแค The Series
เอาอย่างนี้ดีกว่าต้อนรับน้องๆจาก Love Sick
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นให้ให้น้องๆแนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่าไหมนะคะอ่าเริ่มเลยค่ะ
นี่เลย
คนแรกเลย
แนะนำเลย
สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ
น้องแบงค์
สวัสดีค่ะ เจค่ะ แอล เอส เก้า ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมโอนะครับ แอล เอส สิบสาม ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกายนะครับ แอล เอส สิบสอง ครับผม
สวัสดีครับ ผมกัปตันครับ
สวัสดีครับ ผมไว้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเกล แอล เอส ห้า ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมบอมแบม แอล เอส สิบเจ็ด ครับ
ครับ
สวัสดีครับ คิมครับ แอล เอส สิบหก ครับ
ครับ
สวัสดีครับ มีนครับ แอล เอส สี่ ครับ
ถ้าถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทราบ Love Sick คือซีรีส์ที่ดังที่สุดในขณะนี้ และอยู่กับเราทาง Modern Nine และ m c o t เอช ดี ด้วย และตอนนี้กำลังค้นหานักแสดง ที่จะไปอยู่ใน Love Love Sick Series ซีซั่นต่อไป ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละคนนี่ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าผู้เข้าผู้เข้าร่วมโครงการของเรา
เป็นซีรีส์ที่เป็นเรียลิตี้เลยนะแบบว่าทุกคนมีสิทธิ์ช่วยโหวตแล้วก็ตัดสินใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับ
แต่ว่าเด็กๆสมัยนี้ทำไมหน้าตาดีจังเลยอ่ะ
เนาะ
นี่เพื่อนพี่สีหมองเลยอ่ะ
กัปตันกับไว้ถูกกดดันให้คบกันมากและคบกันหรือยังครับ
ยังครับผมใจเย็นครับผม
อ่า
แล้วแล้วแล้วเวลาเข้าฉาก love scene กันนะคะ มันมีรู้สึกอะไรกันบ้างไหมอ่ะ
ก็นี่เพิ่งถ่ายไปสดๆร้อนๆเลย
แล้วฉากถ่ายถ่ายยังไงคะฉากอะไร
โอ้นี่ไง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 
โอ้โอ้เฮ้ย
อันนี้จูบจริงๆป่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือที่ในซีรีส์
อันนี้ตั้งแต่ซีซั่นแรกครับผม
อ๋ออ๋ออ๋ออันที่อันที่เป็นข่าวใช่ไหมฮะ
ใช่
และซีซั่นสองมีไหม
ซีซั่นสองเพิ่งเพิ่งเพิ่งเล่นไปครับผม
อ่าแล้วมีมี
ขยี้เท่านี้ไหมครับ
นิดนึงนิดนึง
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ตอนแรกๆก็กลัวครับแต่เดี๋ยวนี้ก็เหมือน
เดี๋ยวนี้ชอบแล้ว
เราอยู่เราอยู่ด้วยกันบ่อยไงพี่ เราอยู่ด้วยกันบ่อยแบบเหมือนพี่น้องเราอยู่ด้วยกันบ่อยแล้วก็แบบเออแบบเล่นไม่เก่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว
แล้วแล้วจริงๆขอถามหน่อยนะ แล้วจริงๆแล้วแบบชอบเพศเดียวกันปะ
คำถามอื่นแล้วกัน
ที่คือปริศนา
คือต้องบอกว่าน้องนี่เป็นผู้ชายชอบผู้หญิงนะครับ แต่พอเล่นเรื่องนี้เนี่ยก็ acting ไงเป็นการแสดงแต่แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วนะเราส่งเราส่งนักแสดงคนที่สามเข้าไปไหม
ไม่เอางี้ดีกว่า
อ่ะ
แค่นี้ไม่รู้หรอกว่าชอบไม่ชอบเราต้องเห็นกับตาว่าเอ๊ะเวลาเขาใกล้กันใกล้กันใกล้กันมากๆเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
ปุ๊บในสถานะสาวกติ่งวาย
อ่า
เรามีเกมให้เล่นอีกแล้วเขาเรียกว่าบริการแฟนคลับ
ครับ อ่า
อ่าซึ่งในการบริการของเรานั้นทุกครั้งเวลามีคู่จิ้นแบบนี้มาเราจะให้กินทาโร่กันแบบดูดดื่มอ่าแล้ววันนี้เราก็ให้คนไปซื้อทาโร่มาให้กินกันแบบ
เขาได้ใครมาเล่นนะได้ใครมาเล่น
คราวที่แล้วนี่คุณบี้มาคุณบี้
บี้บี้อะไรบี้
บี้กิฟนะครับ
บี้ เค พี เอ็น ไม่ใช่เหรอ
อ๋อบี้ เค พี เอ็น ครับบี้ เค พี เอ็น
มาทาโร่ครับทาโร่ทาโร่ทาโร่
เราจะให้กัปตันกับไว้ทำแบบนี้บ้าง
อ่า
ซึ่งมารายการพี่แล้วไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ
เรามาสาธิตให้ดูเรามาสาธิตให้ดูกติกากติกา
อันนี้เป็นแจ็คกับพี่วูดดี้นะคะ สั้นที่สุด ใครสั้นที่สุดคนนั้นชนะ เราจะแข่งโอ้ยแต่ละได้แจ็ค
แดง
แจ็คอย่างเงี้ยเหลือกเหลือกเอาเหลือกอีกเหลือกแล้วเหลือกอีกเหลือกแล้วเหลือกอีกอ่ะ
ไม่
เออ
คือนี่ได้สั้นนะถือว่าได้สั้นนะบอสนี่นะ
กัปตันกับไว้ต้องทำให้ได้สั้นกว่านี้ถึงจะชนะ
อ่ะมาเลย
มาเลยค่ะ เชิญเลยเชิญ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเรามีบทลงโทษนะเราบอกเลย
จริงๆเขาอยากกินทาโร่เอง
เอาไงดี
นี่นะนี่นะนี่ ผมแล้วก็บอสได้เท่านี้นะครับ
อ่าช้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 า
ช้านะมองตามองตา
ตานิดนึง
มองตานิดนึง
มองตาหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หลับตาหน่อยพิมพ์พิมพ์ทำหน้าพิมพ์นิดนึง
ช้าช้าอย่าเพิ่งเอาให้สั้นกว่านี้หน่อย
ยังยังยัง
เอาอีกนิดนึงแหม
ดูดเลยดูดเลย
เดี๋ยวก่อน
เยี่ยม
เรามาเปรียบเทียบกันดูอ้าว
ไหนดูสิ
นี่นี่นี่ความยาว
ครับไม่กินเข้าไปครับ
นี่นี่ใครชนะใครชนะ
ไม่กัปตันตอนจังหวะที่แบบว่าอันนี้ก็ก็ตวัดลิ้นหน่อย
อ่า
อย่างนี้ไม่พออันนี้ดีกว่า
อะไรยังไง
คิดว่ากัปตันอยากจะลองของแปลก
กัปตันแจ็คไหม
กัปตันแจ็คดีกว่า
โดนกูแน่กัปตันโดนกู
โดนแจ็คกินแน่
สู้หรือเปล่า
อ่ามามามา
กัปตันอันนี้นึงนิดนึงเอาหน่อยนิดนึงกัปตัน เฮ้ยแจ็คมุมนี้เด็ดเออเก่งเก่งเก่ง
นวดมันเทียมลิ้นมัน
ไม่น้องบอกว่าหนวดมันทิ่ม
ดูมาหลายซีซั่นแล้วอยากแลกลิ้นกับกัปตันมากเลย
พี่ถามจริงๆ อยากอ้วกไหม
ก็เมื่อกี้เขาเริ่มมาไซคอก็เริ่มไม่ไหว
โอ้ยแจ็คอย่าทำอย่างนี้กับน้อง
สุดยอดกัปตันสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวก่อนแล้วคนอื่นยังไงคนอื่นยังไงมายืนเฉยๆหรือยังไง
ไม่เดี๋ยวเรามาถามน้องดีกว่าถึงโครงการ
เออ
โครงการมีทั้งหมดกี่คนนะคะ สิบเก้า สิบเก้า คนใช่ไหมแล้วแต่ละคนต้องทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ใครพูดใครพูด อ่ะโอเคค่ะ
จะมีกิจกรรมแต่ละสัปดาห์ไปครับว่าแต่ละสัปดาห์จะมี mission อะไรให้ทำบ้างเนี่ยครับ
อย่างเช่น
ก็อย่างเช่นมีร้องเพลง มีมิวสิกวิดีโอ หรือเป็นการพบสื่อหรือถ่ายแบบโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วมีใครร้องเพลงเก่งๆบ้างไหมคะ
มีไหมมีไหม
โอ้ย
เอาแว่นแว่นว่าไงแว่นร้องเลย
เอ้ยไม่ได้ของแว่นดิเฮ้ย
เซิร์ฟเซิร์ฟ
อาจไม่เคยอยู่ในสายตา
โอ้ยเสียงหล่อมาก
เหมือนเธอไม่รู้ว่ากำลังหายใจ
เสียงหล่อเสียงหล่อเสียงหล่อ
ก็ยังงงว่าทำไมมาวันนี้มีผู้หญิงคนเดียวนะหนูชื่ออะไรคะ
ไม่ไม่เจริญหูเจริญตาเหรอ
อะไรผมอยากรู้ความสามารถมีอะไรไหมคะน้องเจน
พูดจีนได้ค่ะ
นี่
ลูกครึ่ง
พูดจีน
ขอ
เอาเลย
เจ
大家好，我的中文名字叫叶真，请多多指教。
อ่าใช่ใช่
น่ารักจังเลยอ่ะ
แปลว่าอะไรคะ
ชื่อ
สวัสดีครับ
ชื่อเย่เจินค่ะชื่อจีน
ทำไมหนูถึงพูดได้คะเรียนหรือว่ามีคน
เป็นลูกครึ่งไต้หวันนะคะ
อ๋อ
ไต้หวันไง
เบาหน่อยเบาหน่อย
นี่ไงที่เดียวกันเลย
เบาหน่อยเบาหน่อย
เอาอย่างนี้นะครับ เรามาพูดถึงการออกอากาศหน่อยดีกว่านั่นคือซีรีส์เมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็จะออกวันที่ สอง พฤษภาคมครับ
ครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ เป็นเวลาสองทุ่มห้าสิบครับผม
ถึง
ถึงประมาณสามทุ่มสี่สิบครับผม
อ่า แล้วหลังจากนั้นวันอาทิตย์ก็มีรายการดีดีๆต่อจากซีรีส์นี่เลยชื่อรายการอะไรนะครับ
วูดดี้เกิดมาคุยครับผม
งานดีนี่ทำงาน
เรามาเป็นแพ็คเรามาเป็นแพ็คเรามาเป็นแพ็ค
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆน้องๆก็มากันแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าเราให้น้องๆมาเล่นเกมแข่งกับทีมพิธีกรหน่อยดีกว่านะคะ
โอ้ย
ถ้าใครแพ้
เอาละสิ
ต้องเปียกยกทีม
พร้อมไหมพร้อมไหม
ได้
ได้ไหมคะโอเค
งั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ ว่าเกมจะสนุกแค่ไหน
ค่ะ